รูมาตอยด์นะครับ rheumatoid arthritis
สวัสดีค่ะ ดิฉันวันวนาแสงสุทธิเสรีนะคะ เป็นผู้ป่วยโรครูมาตอยด์มา สิบสี่ ปีนะคะ คือตอนที่เริ่มเป็นเนี่ยตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ตอนนี้ก็ สี่สิบสอง แล้ว อาการที่เป็นก็คือเราจะมีอาการปวดตามข้อต่างๆของร่างกายนะคะ ทุกข้อเลยไม่ว่าจะเป็นข้อต่อหัวเข่านะคะ หัวไหล่ ในส่วนของขั้นตอนของการรักษาโรครูมาตอยด์เนี่ยคุณหมอจะให้ยาสเตียรอยด์ช่วงที่มีอาการหนักแล้วก็ทรมานมากๆเนี่ยคุณหมอก็ได้ให้สเตียรอยด์ชนิดที่เป็นฉีดเข้าข้อนะคะแล้วก็เป็นชนิดรับประทาน นะคะก็ทานต่อเนื่องมาตั้ง หกเจ็ด ปีนะคะก็ไม่รู้สึกว่าอาการโรคของเราที่เป็นอยู่เนี่ยจะดีขึ้นช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกท้อมากว่าทำไมเรารักษามาตั้งเป็นสิบปีแล้วเนี่ยอาการโรคของเราก็ไม่ดีขึ้นนะคะจนวันหนึ่งมีผู้มาแนะนำอาหารเสริมให้เราตัวหนึ่งหลังจากที่รับประทานไปได้เพียง หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะอาการปวดตามข้อที่เป็นจุดเล็กๆอย่างข้อนิ้วกับหัวไหล่นี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากเลยทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอทานไปได้สักประมาณ สามสี่ เดือนนะคะไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งแพทย์เนี่ยตรวจผลเลือดก็ผลเลือดของเราก็ดีขึ้นนะคะพอผลเลือดดีขึ้นเนี่ยดิฉันก็เลยปรึกษากับคุณหมอว่าจะขอเอ่อถอนตัวยาสเตียรอยด์ได้ไหมหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดทนอาการปวดได้เนี่ยก็ลองถอนดูนะคะก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่เคยกินยาสเตียรอยด์ วันหนึ่งประมาณสองเม็ดนะคะก็ลดลงเหลือเม็ดหนึ่งครึ่งเม็ดจนปัจจุบันนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้รับยาสเตียรอยด์เลยค่ะแม้กระทั่งที่ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็เคยบอกว่าคนที่ติดยาสเตียรอยด์เนี่ยต้องกินกันไปตลอดชีวิตทีเดียวนะคะก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ ได้รู้จักอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ
อาจารย์นภัยมีอะไรจะคอมเมนต์
ค่ะที่ อาสาสมัครเขาพูดถึงว่า กินสเตียรอยด์แล้วโรคทำไมไม่หายสักที อันนี้มันเป็น symptomatic treatment ก็นั่นก็คือรักษาตามอาการเท่านั้น มันไม่ได้รักษาสาเหตุของโรค หรือแม้กระทั่งยาในกลุ่มแอสไพรินหรือ เอ็นเซด อันนี้ก็รักษาแค่อาการนะคะมันไปยับยั้งอาการแค่นั้น แล้วก็ที่บอกติดสเตียรอยด์เนี่ยจะต้องกินตลอดชีวิต อันนี้เป็นความจริง เพราะว่า เนื่องจากสเตียร่างกายเราสร้างสเตียรอยด์อยู่แล้วเพื่อต่อต้านสิ่งพวกนี้ ทีนี้ถ้าเรากินสเตียรอยด์เข้าไปเนี่ย มันจะมี feedback mechanism นั่นก็คือสเตียรอยด์จะไปกดต่อมหมวกไตไม่ให้สร้างสเตียรอยด์ต่อไป แล้วต่อมหมวกไตก็จะฝ่อไปฝ่อไป ถ้าต่อมหมวกไตฝ่อเมื่อไหร่ ร่างกายไม่มีสเตียรอยด์ที่จะไปทำงานอย่างอื่น ร่างกายก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้ มันก็เลยต้องกินตลอดชีวิต แต่ทำไมคนนี้เขาถึง สามารถที่จะ tail off แล้วก็หยุดไปได้นะคะ ก็คงจะมีคำอธิบายต่อไปค่ะ